มาแล้วกัปตันว่าไง รอกัปตันเปิดทางก่อนนะครับ แล้วเราค่อยลงไปบู๊กัน ทีมเรามี6คนนะครับ ฝ่ายนู้นก็มี6คน เท่าเทียม
Capture and hold the hard point. Let's go, 6-4.
ยึดเลย จุด C เป็นของเราก่อน ไม่มีใครยึดจุด C เลยว่ะ ยึดเองก็ได้
Enemy captured A.
นี่นะครับ มันจะเป็นเครื่องอย่างนี้ให้เรายึด
C captured.
มีเวลา10นาทีทั้งหมด
C is empty.
โอเคเรียบร้อย ฝั่งมันก็ได้แล้ว แล้วจุด B ที่ต้องไปแย่งฝั่งมัน ไงเห็นแล้ว มันหลบไปได้ว่ะ แย่เอ้ย โอ้โห สไลด์เหรอ ฮะ มันยืนอยู่ที่โล่ง
Captured B.
จุดที่ยึดนี่จะเป็นจุดโล่งนะครับ ซึ่งโดนยิงได้ง่ายอย่างนี้เป็นต้น เปิด
The enemy has total control.
แน่นยิงตัวปลอมนั่นมันภาพสามมิติไอ้งั่ง เอาปืนไททันไปกินไหม capture เลยเพื่อน คุ้มกันอยู่
B captured.
ฝั่งซ้ายเหรอ โอ้โหย จุด C จุด C กำลังโดนยึดจุด C โดนยึด เราอยู่ใกล้จุด B ไปจุด B ก่อน เรามีกัน6คน ถ้ากระจายกำลังก็ดีๆก็น่าจะได้นะครับ เกะกะเว้ย จุด B ครับ
A.
โยนไปก่อนเลย
Capturing B.
เคลียร์พื้นที่ก่อน นั่นไงเรา
C captured.
2ตัว โอ้โห ถังน้ำมันบินได้ มันจะมาหาเรา มันจะมาหาเรา ถังน้ำมันจะมาหาเรา ถังน้ำมันหุ่นยนต์ เดี๋ยว
Captured.
เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรวะ บินสง่างามจักนะ แม่นกน้อย หอยสัง โอ้โห ตรงนี้อีก2ตัว 2ตัว อีก2ตัว โอ้โห ชนะ แต่มีตัวที่3 เป็นมือที่3 ให้ตายสิ หนุกแล้วเว้ย จุด C เพื่อนยึดได้แล้วครับ จุด B ต่อไป พวกเราซึงหงอคง เพียงไป อย่ายิงเพื่อนตู
Capturing B.
capture capture เร็ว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 ข้างหน้าแล้ว ข้างหน้าแล้ว ภาพโฮโลแกรม
B captured.
2ตัวได้ไหม มันอยู่ไหนกันวะ ข้างหลังเหรอ ข้างหลังจริงๆด้วย
A.
Capture it. Be captured.
Capture อยู่ capture อยู่ เฮ้ยมี คนยิงว่ะเอาว่ะ
We can still win. Let's do this, 6-4.
เอาว่ะ ถ่วงเวลา ปืนอะไรวะเนี่ยอยากลองใช้จังเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเจ๊ เวน เพื่อนมาช่วยทัน
Pilot, your Titan is standing by.
เฮ้ยได้ไททัน แล้วเอื้อตายก่อน
Call it when ready.
ได้
Copy that. Stand by for Titanfall.
ขอไททันหนึ่งที่ ลงผิดที่วะเนี่ยอย่าแย่งกูขึ้นนะ เพื่อนคงเห็นแล้วแหละว่าเรามีไททัน
Friendly pilot on the hull.
<laughs> ไททันออนไลน์เหาะได้ไหม
C captured.
เหาะได้ไหม
Enemy captured B.
เดินได้อย่างเดียว นั่นมันอะไรนั่นมันอะไรนั่นมันนกน้อยหอยสัง หนีไป
Friendly pilot is clear.
คนไทยนี่ หว่า
Warning, multiple enemy pilots attacking.
มันจะยิงเราก็ได้นะครับเพราะนั้นเราต้องใจเย็นไว้
Enemy captured B.
หนีไปเลยครับหนีไปเลย ฝั่งซ้ายว่ะ reload ก่อน Capture B อยู่
Enemy pilot.
C is amped.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
We got this.
อ้าว นั่งยิงเลย นั่งยิงลูกนี้เลยครับ อยู่ไหน นั่นไงแม่นกน้อยแม่นกน้อยหอยสัง Capture แล้วเว้ย จุด B คือของข้า
Enemy captured C.
เอ้ามีคนเรียกไททันมาเหมือนกันหนุกแล้วคราวนี้ มาสิ สองตัวเหรอ reload ก่อน เฮ้ยเพื่อนเราก็มี ไปลุยด้วยกันเลยเพื่อน ยิงยิงหน้า ตัว
B captured.
Friendly Titan attacking your target.
มันหลบหลังเสา หลบหลังเสาเหรอ หลังเสาเหรอ หลบหลังเสาเหรอฮะ
Elevated threat condition.
B captured.
reload reload หลบหลบหลบ reject reject เร็ว ตายตายตายไม่ตายชิบหายแล้วหนีก่อน ตรงนี้ก่อนขึ้นป่า
C captured.
อุ้ยอุ้ยออกนอกพื้นที่ออก map ออก map เฮ้ยปืนต่อสู้ไททัน ควักยิง เรียบร้อย พังไททันอีกหนึ่งตัวควักยิง ลบ อย่างน้อยก็โดนว่ะ ไททันแกฆ่าแม่ฉัน แกฆ่าแม่ของเอเลน ไททัน อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไหม เอาเลยเดี๋ยวช่วยเอาเลยเดี๋ยวช่วย อย่าถอยดิวะ ตัวกลัวเป็นนะเว้ย
The enemy have
reload เรียบร้อย
Capture it. We lost it. Get out of there, 6-4.
ตอนนี้จุด A จุด B เอ้ยภารกิจล้มเหลวมันถึง400ก่อนนะ ให้ตายสิอันนี้ฝั่งเรา เราต้องหนีแล้วครับตอนนี้ นั่นแหละ คนขับอยู่นู่น คนขับ แม่งหนีไปไหนแล้วโอ้โอ้โอ้ ตาย ช่วยด้วยขอขึ้นหน่อยได้ไหม ขอปีนด้วยไป ขอขึ้นหน่อย โคตรเท่จะหนีไปไหนวะ หนียากหนีเย็นเหลือเกิน
Get to the evac point.
จะหนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหนจะหนีไปไหน ตาย ไป ไปเลยพวก ขึ้นยานกัน อีเจ็ค มีคนยิงอยู่ฝั่งนี้ครับ ครับโฮโลแกรม เอาจะเดินหน้าไหมวะเฮ้ยหลบ ยิงอ่ะ แพ้ เอาละครับก็จบกันไปสำหรับ Titanfall 2 คลิปนี้นั่นเองนะครับ เป็นไงสนุกไหม ผมนี่สนุกมากเลยนะ เอาไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
Launch on October 28th.